สบายดีโดยสวายดีอยากขนลุในน้ำตูอย่างเป็นทังกันเลดี้ซาซิโกะซาซิมิสอินเตอร์เนชั่นแนลแล้วว้าวอยากถามตรงสุกวัลหับปุ๊บ มีอีเวนต์ปาร์ตี้อยากให้น้องสาวคนนั้เพราะถอว่าผู้ซื้อในการทำงานในเราปัจจุบันนี้เป็นบิทปิดเนาะแตีนตีนเป็นปีราะถือว่าผู้ซื้อกวางพิเศษวามประทับใจในงานเราปัจจุบนี้เพว่าน้องอีได้ทวงเนึ่งเกตทั้งสามเงินเลยน้องก็รู้สึกดีใจที่ได้ขับเกียรติเข้ามาห่วงงานในเที่ยนี้ที่พวกพี่ทั้งใจกคิดว่าเจะไหลของเสือให้โอกาสเขาในความโชว์ผลงานว่าความเดินสีน้ำแล้วนี่ก็รู้สึกดีใจเนาะที่ว่า แต่ละห้องเสื้อพันหัวให้เฮาเดินแบบแล้วกับเสื้อมันในการเดินแบบเนินจะพูดก,กับเจ้ากับเรื่อยปานีตัวปั้งโคูงการปีนี้คือพวกปีที่สิบเอ็ดของเราเขาเช่นนี้โดยก็ยากเข้าใจเรื่อยปานีที่จัดงานนี้มาเนาะเป็นงานที่ถือว่าเป็นงานใหญ่ๆในเราแล้วก็เรืดีใจที่ว่าได้มาห่วมง,งานในเทื่ยนี้แล้วก็ขอให้เรื่อยปานีประสบผลสำเร็จในปีกุดท้นี้ พมยินดีแล้วก็แสดงความดีใจนะแ้วก็เด็กพวคุ่วยเกวเย็นเ่าไว้ในล่าสุดนะครับคุณเตมิส หับการประกวด Miss International เ,นเนลดี้รู้สึกวาปีนี้นมีคนเสียหลายแล้วก็คอมเมนต์ไปในทางที่ดีหลายที่สุดทีเลดีไปเบิงมาแล้วกะ็มันูบเมนแต่เลดีประสบผลสําเร็จค้ดเดียวเนะแต่ว่าคนที่อยู่เบื้องหลังบกว่าจะเป็นเอ้อยอ้ายหรือว่ามองเสื้อต่างๆสแ่งแต่งหน้าทุกคนเลยทีมงานทุกคนเลยทีพพอร์ตเลดีเนาะ ตัวนี้มนนแมนเลดี้คบใจหลายๆอาจจะได้มีโอกาสสัมภาษณ์น้อคอบใจทุกๆภาคส่วนที่ทเป็นให้เขาเป็นเดวินเนอร์ในมือนั่นจนมือนี้ใกล้สิไปประกวดแล้วเด้๋ยวฝามทุกคนเสียในกำลังสิไปญี่ปุ่นวันที่เซาปนในเดือนนี้เลยเราจะําเรื่องวามพรมสัมปทานเซาเปด พร้อมเตรียมตัวพร้อมบินแล้วอยากให้น้องวอรถึงพร้อมที่เขากระอียมอยู่ตอนนี้ว่าเขาใหญ่ข้อมสุดประจำชาตินี้เรื่องเียบไก่เด้งนะน้องตรงนี้เขาตรงๆเลยว่าเวลามันโจ่งแหงนอนแล้วกันแต่๋ยวนี้นะมีเวลาเตรียมตัวสร้างแหงแต่๋นี้เฮ็ดเวี้ยนักหลายได้กับทีมงานกับบอกประกวดการเตรียมตัวไปเที๋นี้ทุ่งไงเลยเด่๋นี้ต้องได้แข่งกับเวลาแล้วกับเรื่องสุดประจำชาติแม่ นี่ตากต่อๆไปเด้อเลยนี่จะมีสมอยออกมา